อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็อยู่กับผมคือเก่านะครับนายเท่ DIY นะครับผมช่อง YouTube ใหม่ครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องนะครับมา เอ่อ เบิ่งข้าวโพดครับผมหักข้าวโพดครับผม นี่ก็หักไปแน่แล้วครับ ก็สิมีทางหน้าครับผมทางหน้าที่ใส่รถเกี่ยว เอารถเกี่ยวมาลองพี่น้อง ปรากฏว่าก็บ่ทันผ่านครับ รถเกี่ยวเจ้าของนี่แหละครับมัน บ่ทันได้แต่งพี่น้องมันมันบ่ได้แต่ง ต้องไปแต่งอีกอีกจักหน่อยครับผม ต้องใช้เงินลงทุนแต่งอีกจักหน่อยครับ ตัวนี้ก็ ข้าวโพดที่เฮาหักเนาะครับเนาะมันก็สิเป็นต้นแนวครับแต่ว่าตัวนี้ คือให้ลุงครับให้ลุงมาตัดเอาใบไปให้งัวเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิมาตัดเอายอดครับแบบ ตัดเอาลำต้นส่วนปลายเนาะครับไปให้งัว เพราะว่ามันก็ยังเขียวอยู่ครับงัวก็พอกินได้ ครับผม ก็สิเหลือแต่ฟักเนาะพี่น้องสีกิเดก็ได้อยู่นะตัวนี้ก็เป็นฟักข้าวโพด ส่วนใบ แตกๆออกเนี่ยเนี่ยก็หักมาแล้วครับหักเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ข้าวโพด <coughs> แถวนี้ มันก็ ฟักบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับแถวนี้ มันมันเป็นบางแถวครับเพราะว่าดินมันบ่เสมอเนาะพี่น้อง บางหม่องมันก็ดินบ่ดี ครับ ประมาณนี้ครับฟัก แต่ว่าเม็ดก็เต็มดีอยู่ครับ เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ครับผม ข้าวโพดอาหารสัตว์ สีนำไปแปรรูปเนาะครับ แปรรูปเป็นอาหารสัตว์ อุปกรณ์ขีดข้าวโพดของเราก็มีตะปูครับเหล็กแหลม หรือว่าอาจสิเป็นตะปูก็ได้เนาะพี่น้อง ก็ใส่ขีดครับกรีดกรีดขึ้นไปเลย กรีดขึ้นไป ตามเปลือกฟักข้าวโพดครับกรีดกรีดขึ้นไปครับ กรีดให้เปลือกมันขาดออกเนาะพี่น้อง เฮ็ดสองมือจังสิถนัดครับผม ก็มาสาธิตให้ พี่น้องเบิ่งครับ ก็ลอกเปลือกออกครับผม ลอกเปลือกออกตัวนี้ ตัวนี้ขายฟักครับ ขายเบิดฟักเลยครับพี่น้องบ่ต้องไปสีครับ ราคาประมาณตอนนี้ก็อยู่ที่ กิโลละ ห้าบาทนะครับผม กว่าๆนิดๆครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับส่วน ส่วนข้าวโพดรถเกี่ยวเนาะครับพี่น้องตัวนั้นเขาก็ คันเอารถเกี่ยวนั้นก็สีออกเป็นเม็ดเนาะ ออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดครับสีออกเป็นเม็ด สำหรับข้าวโพดรถเกี่ยวก็กิโลละเจ็ดบาท ยี่สิบครับผมเจ็ดบาทยี่สิบ ประมาณนี้ครับผมก็แล้วแต่พื้นที่เหมือนกันครับ บางทีก็แพงบางทีบางทีก็ถูก ครับผม ส่วนว่าสิถามว่าตัวใดคุ้มกว่าเนาะครับเนาะ ผมก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งแล้วครับพี่น้อง สูสีกันครับ เราขายฝักแต่ว่าราคามันก็ถูกแต่ว่าน้ำหนักเราก็ได้เนาะ ส่วนเราขายเมล็ดขายเป็นเม็ดแบบรถเกี่ยวรถสี ตัวนั้นก็น้ำหนักสิเบาแต่ว่าราคาก็แพงขึ้นครับพี่น้อง balance กัน ก็บ่ต่างกันครับผม บ่ต่างกันหลาย นิดหน่อยครับผม เดี๋ยวใส่ ท้องดันไว้ แล้วก็ฉีกออกครับ ครับคันบ่ใส่รถเราก็มาหักเอาแบบนี้แหละครับพี่น้อง ส่วนค่าจ้าง เอ่อค่าคนงานเนาะครับ พูดถึงค่าคนงาน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง เปรียบเทียบไปเบิ่ง ครับ ค่าคนงานหักฝักเนาะครับหักมาแบบนี้ล่ะแบบที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะครับ ไปเบิ่งทางนอก พี่น้อง ข้างนอกก็สิเป็นกระสอบ ค่าคนงานหักฝักข้าวโพดนะครับ คิดเป็นกระสอบละยี่สิบบาทครับผม ครับใส่กระสอบแบบนี้แหละครับ ถุงปุ๋ย เป็นถุงปุ๋ย ตัวนี้เป็นถุงปุ๋ยน้ำตาล ทรายขาวบริสุทธิ์นะครับ เอ่อเป็นถุงห้าสิบกิโลครับผม ถุงห้าสิบกิโลพี่น้อง ก็ใส่ไป ใส่เต็มนี่แหละครับ ค่าคนงานหักฝักข้าวโพดก็ ถุงถุงละ ยี่สิบบาทครับผม เดี๋ยวผมใส่พี่น้องเบิ่งเนาะ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับผม คนกะกินบ่ได้ดอกพี่น้องมันแข็ง เอาไปเฮ็ด ข้าวปาด เฮ็ดข้าวปาดบ่เขาเอิ้นข้าวปาด แถวนี้เอิ้นข้าวปาดครับ ภาคอีสาน ทำข้าวปาด คล้ายๆวุ้นแล้วครับพี่น้อง เป็นขนม ขนมข้าวปาด นะครับก็สิใส่ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็ได้ยี่สิบบาท นี่ผมเก็บไปสองแถวนะครับ แถวนี้กับแถวนี้นะครับ ไปถึงนี่แหละครับ ตรงที่เพิ่นเกี่ยวหอดนะครับ ที่เพิ่นเอาใบไปให้งัวหอด เอ่อสุดตรงขาวๆครับ ก็ได้หนึ่งถุง กับหนึ่ง เอ่อกับก้นก้นถังเนาะ ก้นคูถัง ยี่สิบบาท ปลูกในร่องยางร่องยางหนึ่งก็มี มีข้าวโพดอยู่สี่แถวครับ นี่ครับเป็นร่องยาง หญ้าเริ่มขึ้นครับฝนตก หักฟักแล้วก็ไถมกครับทำการไถมกไว้ ให้ต้นข้าวโพดเน่า ย่อยสลายไป เองครับผม หรือว่าอาจสิตากแดดไว้จักหน่อยเนาะให้ข้าวโพดมันกรอบจักหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็น่าสิไถเข้าอยู่ครับเดี๋ยวผมลองเอารถมาไถเนาะ หักฟักแล้วเดี๋ยวเอาลองลองเอารถมาไถเบิ่ง บ่อยู่แล้วครับน่าสิเข้าอยู่ดอกประมาณ เพราะว่ามันห่างครับครับร่องข้าวโพดมันห่าง เดี๋ยวครับ ปัญหาเอ่อรถเกี่ยวนะครับ ก็เป็นรถเกี่ยวผมเองแหละครับ ปัญหาก็คือหนึ่ง มันออกครับมันออกหลาย ออกตามเฟืองครับ นี่ครับ นี่มีแต่เม็ดข้าวโพดเลยครับพี่น้อง นี่ไปน้ำคลองเฟืองนี่สุดผุนแล้วครับ แล้วก็ทุกคลองทุกคลองนี่ เกี่ยวมาได้ผุนครับ เขียวๆนั้นตัวนั้นก็เป็นข้าวโพดเล็กครับ ข้าวโพดเดือนครึ่งที่ผมรีวิวในคลิปก่อนๆแล้วครับพี่น้อง เป็นข้าวโพดน้อยตอน ในเดือนกว่าๆแล้วครับ ตอนนี้ผมปลูกในร่องยาง ปลูกในร่องยางเกี่ยวมาได้หันครับประมาณประมาณไร่หนึ่ง บ่ถึงไร่ปานใดดอก เกือบ ประมาณสามงานเนาะ หรือว่าบ่ถึงสามงานปานใดประมาณสามงานอาเซียไปแนวครับ เพราะว่ามันมีต้นยางนำ ก็ เอาไปขายได้เงิน เกือบห้าพันบาทครับ ก็ เฉลี่ยเป็นกิโลละเจ็ดบาทยี่สิบเนาะ ในส่วนนี้เขาหักหลายอย่างพี่น้อง หักออกไปเป็นพันแล้วครับเป็นเป็นพันพันเงินหมดแล้ว หักหลาย เพราะว่าสิ่งเจือปนมันเยอะครับผม สิ่งเจือปนพวกใบเขียวๆครับ รถเกี่ยวมันมันบ่ได้แต่งเนาะพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวเขาเฮาเอาไปเกี่ยวเอาโหลดมันบ่ได้แต่ง ครับพวกใบนี่มันตีมุนปุ๋ยๆเข้าไปครับ ผสมออกไปน้ำ น้ำเมล็ดข้าวโพดครับน้ำเม็ดข้าวโพดผสมกันไป ทำให้เขาหักสิ่งเจือปนนะครับหักออกเยอะ เสียดายครับ แล้วที่มันร่วงอีกเยอะครับ เอาไว้ปีหน้าดีกว่าครับผม แต่งเดี๋ยวแต่งรถใหม่ดีๆค่อยมาเกี่ยวใหม่เนาะ แต่งรถใหม่ก่อนพี่น้องปีนี้หักเอาก่อนครับมันบ่หลายปานใด เจ็ดแปดเก้าไร่แล้วครับ ใส่สอบนี่ ผมก็มาหักบางได้แล้วครับมาหักเหรียญ สามคำมาคำแล้วครับเนี่ยฝนก็สิมาแล้วครับ มืดครึ้มมาแล้ว โอ้ ฝนใหญ่ว่าจักครับ มีทางใดตกกันแห้งแน่ล่ะครับ ทางจังหวัดใดแน่เนาะครับเนาะฝนตกน้ำท่วมอันตรายครับช่วงนี้ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับพี่น้องก็ ผู้ที่มารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้อง คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาดูก็ รอติดตามกันอีกนะครับผม รอชมเบิ่งอีกพี่น้อง ติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ